สาวก มิวเอ็ก ต้องไม่พลาดนะคะ คันนี้ Isuzu MuX ปี 2016 นะคะ เครื่องยนต์ 3.0 เป็นขับ 2 นะคะ เกียร์ออโต้เบาะหนังนะคะ คันนี้มากับเครื่องยนต์ขนาด 3,000 นะคะ ราคาเร้าๆเลย คันนี้ผ่อนเดือนละแค่ประมาณ 12,000 13,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ครบจบคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องรถสวยคัดเกรด by มัดนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูกับ Isuzu MuX นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3,000 นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2016 นะคะ คันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกนะคะ ได้มาเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวรถสภาพสวยๆ เดิมๆเลย ไม่มีกลับสี ไม่มีตัดแต่งตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยไม่มีสภาพบอบช้ำมาเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตัวนี้มากับปี 2016 กระจังหน้า 2 ชั้นแบบนี้เลย ราคาผ่อนเริ่มต้นประมาณ 12,000 13,000 เท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทเท่านั้นนะคะ 749,000 บาท ลูกค้าได้รถครอบครัวขนาดเครื่องยนต์ 3,000 ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้ไปเลยอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ไฟหน้ามาแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้า 2 ชั้นหล่อๆ สีโครเมียม ตัวนี้ไฟตัดหมอกคู่ล่างใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Daytime Running มีให้นะคะอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ มากับตัวล้อแม็กแม็กเดิมด้วยนะคะแม็กเดิมๆเลยคันนี้นะคะล้อแม็กเดิมๆเลยขอดูใกล้ๆหน่อยเอ้ยได้ยางมิชลินด้วยนะลูกค้า ตัวนี้แม็กขนาด 17 นะคะดิสเบรกล้อหน้าแม็ก 17 นะคะ นี่เดิมๆเลย 6 รูนะคะ Isuzu D-Max ยางมิชลินด้วยนะจ๊ะ ช่วงล่างมากันแบบแน่น ๆ เลย ตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้ว ราวหลังคาใส่ให้เรียบร้อย กันสาดคิ้วกันสาดใส่ให้นะคะ บันไดสวยงามไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบนะคะ มือจับครอบโครเมียมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยางมิชลิน4เส้นด้วยนะคะ ลูกค้ายางมิชลิน4เส้นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ นี่ด้านข้างตัวรถนะคะ สวยงาม ด้านข้างตัวรถสวยงามเหลี่ยมสันสวยคมนะคะ ไฟท้ายไฟทับทิมท้าย ตัวนี้ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ไล่ฝ้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ใบปัดน้ำฝนใส่ให้เรียบร้อยนะคะ สภาพสวยๆเลยคันนี้นี่สภาพสวยๆเลย มองดูทุกมิติเลยนะคะ พาดูกันทุกมิติเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ ข้างในตัวนี้นะจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ สวยมากเกียร์ออโต้นะคะ นี่เบาะหนังสีดำแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เกียร์ออโต้ มิวเอ็ก เนี่ยเขาจะมีจอให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมเลย ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลย ซื้อไปครบจบๆเลยนะคะ ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับสภาพนี่นะคะ ถ่ายด้วยกล้องมือถือขอย้ำอีกทีนะคะ ตัวนี้จอทัชกล้องถอยด้วยนะคะ จอทัชสกรีนกล้องถอย แอร์ระบบแอร์แบบออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ที่พักแขนมีให้นะคะ จุดวางแก้วน้ำเบรกมือแบบ manual นะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะ ตัวนี้สภาพภายในไม่มีขูดขีดริ้วรอยเลยนะคะ ไล่ดูให้ดูตั้งแต่ฝั่งคนนั่งก่อนนะ ด้านหน้านะคะ แผงประตูสีดำบุนุ่มหุ้มหนังสีดำนะคะ มี scuff plate ด้วย scuff plate เรืองแสงด้วยนะคะมาดูแถว2ตื้อดึงนี่ แถว2สวยไม่แพ้กันนะคะ แถว2สวยไม่แพ้กันนะ ตัวนี้เดี๋ยวไปใส่เพิ่มให้นะคะ น่าจะหลุดไปเนาะเป็นที่แขวนวางของนะคะ ตัวนี้ข้างหลังนะคะ หัวหนุน3แถวนะคะ หัวหนุน3แถวตัวนี้ดึงออกมาเป็นที่วางแก้วน้ำเป็นที่พักแขนนะคะ ตัวนี้มากับจอด้วย จอตัวนี้ดึงลงมานะคะ เนี่ยคุณน้องน้องๆหนูๆชอบเลยนะคะ น้องๆหนูๆชอบเลย ตัวนี้ผ่อนถูกด้วยนะคะ แถวหลังนะคะ ผู้โดยสารแถวหลังเนาะลูกค้าก็ดึง เบาะลงมาพอดีใช้มือเดียวนะ เดี๋ยวไปเปิดข้างหลังให้นะคะ กล้องถอยหลังมีให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ผู้โดยสารแถว3นะคะ ไม่ใช้งานก็พับลงไปได้เลยเนาะถ้าเป็น Fortuner มันจะพับขึ้นนะ อันนี้พับลงไปเลย มันก็จะได้เรียบแบบว่า 180 องศาเลยนะคะ นี่ สภาพรถสวยๆเลยหัวน็อตไม่มีขยับลูกค้า โช้คไม่มีเสียงดังเลยนะคะ จอทัชกล้องถอย มีให้เรียบร้อยนะคะมาดูฝั่งคนขับกันสักนิดนึง นะ สตาร์ทเครื่องด้วย ดึงตัวนี้นะคะ เป็นกุญแจแบบ เป็น smart keyless แล้วนะคะ นี่ ดูภายในดูรายละเอียดภายในกันเนาะ ตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าเนาะขึ้นหน้าขึ้นหลังขึ้นลง ถอยซ้ายถอยขวาอ่ะ ตึง เหยียบเบรก ติ้งดิ้งนี่ มาดูข้างในกันนะคะ ตัวนี้เลขไมล์ เท่าไหร่เนี่ย 87,000หรอ 87,000ลูกค้าเลขไมล์ 87,000นี่จอทัชกล้องถอยนะจ๊ะ touch screen ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ลูกค้าใช้งานง่าย เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะปรับ อุณหภูมิอะไรได้เลยนะคะ ปกติมี Cruise Control ให้ มี Cruise Control ให้นะคะ ขับขี่ก็ไม่ยากนะคะสำหรับสาวก D-Max นะคะ ต้องชื่นชอบอยู่แล้ว มีกล้องมาพร้อมเลยค่ะ มีกล้องให้พร้อมๆเลย ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ซื้อไปใช้งานได้เลยนี่ ข้างนอกดูมืดมากเลยนะคะ ติดเท่าไหร่เหมือนติด 80 เนาะ เนี่ย แต่ว่าข้างในสว่างนะ แต่ว่าอันนี้คือฝนจะตกจริงๆนะคะ อันนี้คือฝนจะตกจริงๆนะ นี่ ลูกค้า โอ้โห คันนี้เท่าไหร่700,000 700,000 700,000เท่าไหร่นะ749,000ใช่ไหมคะ ตัวนี้ 749,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านี่ที่สนใจคันนี้ 749,000 บาทเท่านั้น นะคะ นี่ได้ครบๆแบบนี้เลยลูกค้า เลขไมล์87,000ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ดูกันที่ห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องคันนี้นะ เครื่องยนต์ขนาด 3,000 นะคะ ลูกค้าได้เครื่องยนต์ขนาด 3,000 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ Isuzu D-Max Mu X ปี 2016 นะคะ นี่สภาพห้องเครื่อง ฟังเสียงนี่แผ่นเพจแผ่นเพจแท้นะคะ หมุดจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตต่างๆ สวยงามนะคะ หัวน็อตต่างๆ สวยงาม ฝากระโปรงเดิมแท้ นี่นะคะ โอ้โห ต้องมาลองขับแล้วนะคะ ใครสนใจรถครอบครัวหาอยู่นะคะ คันนี้เลย Isuzu Mu X ปี 2016 นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ขับ 2 นี่ Daytime Running นะคะ เวลาสตาร์ทเครื่องมา Daytime Running จะขึ้นแบบนี้นะคะ สมัยนี้ต้องมีแล้วนะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ Daytime Running นะ ตัวนี้ ผ่อนประมาณ 12,000 13,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้รถครอบครัวไปใช้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย จอทัชกล้องถอย กล้องบันทึกภาพ มีให้เรียบร้อยครบๆเลย จอของน้องๆ หนูๆ แถว 2 นะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้โทรด่วนๆ 062-742-4995 นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ